สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Dead Space 3 นะครับ เรื่อง ก็มารีวิวเกมกันให้เห็นเลยนะครับ ก็ขออภัยโอเคครับเตรียมตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ใครสกายมาวะ ก็นะครับก็สำหรับ อะไรอะตรงไหนนะ ที่มัน visual ป่าวะ โอเค ก็ กราฟิกนี่ขอ high แล้วกันเอา เฮียไม่มีเอามี high เอ้ยมี very high ด้วยไหมโอเคครับสำหรับ very high ครับผมก็ขอขั้นแป๊บหนึ่งโอเค เรียบร้อยอ่ะแป๊บหนึ่งครับแหมอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยก็มีเรื่องเยอะนิดๆหน่อยๆนะโอเคทีนี้เราก็มาเข้าเกมกันเลยดีกว่าสำหรับ นี่ก็ easy ไอ้ casual นี่อะไรก็ไม่รู้ให้เด็กเล่นนะครับ normal ก็คนธรรมดาเล่นไปผมเล่น hard ดีกว่า impossible นี่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะสมชื่อโอเคครับไป สำหรับในเรื่องผมขอไม่ดูแล้วกันผมตัดนะครับ Visual Game Production ตัดตรงนี้ตัดไม่ได้นะครับ โอเค Dead Space 3 อวกาศพิฆาตทุย สำหรับชื่อไทยคิดเองครับมึงก็โมโมโซ่นี่แหละ และนี่ก็คือใครวะ มิถุนายน 18 2314 นะ ปีแม่ง300 กว่าปีไปแล้ว น่าแม่งเหมือนฟินเลย
Alpha Niner,
Alpha Niner นี่คือวิสกี้250
this is Whiskey 250. Alpha Niner,
Alpha Niner
this is Whiskey
นี่วิสกี้ 250 เซเลโนได้ยินผมไหม
250. Serrano, do you read me?
Jim! Oh, thank God.
โอ้เหี้ยแล้ว โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
Did you find
เจอมันไหม
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
ยัง เรายังไม่รู้เลยหาอะไรนะ
Follow the waypoint I sent you.
ก็ ไปตามที่ทางที่ฉันส่งไปแหละ
I can't tell you anymore.
บอกอะไรไม่ได้แล้วพูดเลยนะ
Do you hear me?
ได้ยินใช่ไหม
You have to get there or hell is lost.
What?
ฮะอะไรนะ
Dang it!
แม่ง แดงอิด โอเคครับ ก็ นะแล้วก็มาเริ่มเกมกันครับใส่หน้ากากแปลงร่างคลิกคลิกคลิกที่แน่เหมือนไอรอนแมนเลยครับ แน่หน้าตาดีจริงๆเนี่ยครับโอเคครับ ก็นะครับก็ขอบอกเอาไว้เป็นอย่างแรกเลยนะนี่คือ first touch นะครับ กด B B อยู่ไหนวะโอเคครับ เป็น first touch เลยครับเป็นครั้งแรกของผมที่เล่นเกม Dead Space เลยนะครับ ว่าก็ดูดีครับปรับ high แล้วเห็นกระทั่งริ้วรอยของหิมะ กด shift วิ่งนะครับโอเคจิม
Okay, you can do this.
นายทำได้
Oh, he's depending on you. You're a soldier, right?
นายเป็นทหารใช่ไหม ใช่สิ
Right.
แต่ปืนก็ยังไม่ได้โหลดนะจริงเหรอแม่ง
Gun's not even loaded.
ชิบหายแล้ว เฮ้ย ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งจริงๆโอเคครับ ขออภัยนิดหน่อยนะครับกดชิปเพื่อวิ่งนะกูรู้แล้ว โอ้ โอเคครับก็ผมจะมาเล่นแป๊บเดียวนะครับก็เป็นการ survey นะครับ เฮ้ยหมาทุยเฮ้ย ได้ยินไหมครับหันไปได้ไหม มันล็อกอ่ะมันต้องมีทางกันแหละมองไปรอบๆไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย เนี่ยโอเคครับ ได้กระสุนมาแล้วนะครับ ใส่สุดเท่กันใส่กระสุนเท่จังเลย โคตรชอบเลยครับ ไป อ้าวล้มเฮ้ยขวาน <laughs> มีคนหยิบด้วย ใจเย็นพี่ใจเย็น แล้วดูคุณแดกอะไรมาอย่าเพิ่งเข้าบ้านอย่าเพิ่งเข้า จะเข้าเหรอ กระทืบแม่ง โอ้ยมันฝันแล้วฝันแล้วเอาเหรอจะเอาเหรอครับ จะตายแล้วเนี่ย เฮ้ย กระสุนก็ใส่ไม่เสร็จโถ่เอ้ย
Doc, found a way in.
ผมได้ตายแน่ๆเลยว่ะ ดูเลือดดิครับเหลือแม่งขีดสองขีด ตรงนี้ มีของไหมครับ เอ้ยอะไรติดเท้า อ๋อไอ้คนแรกนี่เอง เคลียร์ไปเราไปเข้าไปข้างในดีกว่า อันนี้ก็ใส่กระสุนให้พร้อมโอเค20 นัดนะครับ โอ้ ตายยังวะ ไอ้สัตว์เชื่อถือไม่ค่อยได้ มันลุกแล้วมันลุกแล้ว ไอ้นี่ก็ร้องไวจริง เฮ้ย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย อ้าวชิบหายแล้วไม่เอื้อ อ้าวไปเต้นแรปอะไรตรงนั้นครับ อ๋อเริ่มตั้งแต่นี่เลยแหมขออภัยจริงๆเนี่ยครับ เล่น hard หนึ่งครั้งแรกเนี่ยครับ ก็ต้องขออภัยใน เสียงลูกจิ๊บลูกไก่ด้วยนะครับอุ้ยอีกแล้วโอ้โหสองทีเนี่ย ลูกไก่เนี่ยลูกไก่ก็คือลูกไก่มันก็ยังเป็นลูกจริงๆอะลูกเจี๊ยบเลย นี่ยังเด็กนะครับ ส่วนมึงอะไม่เด็กเลยครับ โอ้ ชิบหายแล้วไง โอเคครับ
Doc, found a way in.
Good. You're looking for a cylinder, about half a meter long.
หาอะไรนะครับ หาดิวโด้ ไม่รู้เขาบอกให้หาอะไรกันไม่รู้ก่อนอื่นเราใส่กระสุนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นั่นไงมาแล้วอุ้ยเหี้ย แม่งเสือกพุ่งมาข้างหน้านะ ไอตัวนั้นนะไอตัวนั้นหัวขาดไอ้สัตว์ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห แม่หัวขาดไม่ตาย ตายไหมมึงจะตายไหมมึงจะตายไหมมึงจะตายไหม ไอ้นี่ก็อีกตัวนึง มึงจะเอาไงวะฮะเฮ้ย กลัวด้วยกลัวด้วยกลัวด้วย เชี่ย นี่มันเกมอวกาศจริงๆไหมเนี่ย ก็ขออภัยครับนิ้วมันล็อก ได้ยินเสียงจากคนนะครับขึ้นไปดูเลยครับ เวลาปีนี้ต้องกดขึ้นด้วยเนี่ยครับ โอเค ก็ใส่กระสุนให้เรียบร้อยกันนะครับโอเคแล้วก็หยิบดิวโด ได้ครับด็อก เฮ้ย โอ้เชี่ย แม่ง โอ้หนักกว่าเดิมอีก เป็นทางเดียวที่จะรอด ลงมาแล้ว แหมคราวนี้ไม่เสียเลือดเลย
Where are you?
พี่อยู่ไหน ผมอยู่ผมกำลังล่วงอ่ะ
The codex! It's the key to saving everything! Meet me at the silo and don't stop for anyone!
ว่าไงเนี่ยครับ ว่ากดชิปมากๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวเกมมันจะหลุดเอานะ โอเค อู้เหี้ยอะไรเฉียวหัว โอ้ย โอ้ยเลือดเลือดเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห ไปแล้ว โอ้ ให้ยิงอะไรอะให้ทำอะไรโอ้ยเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยว้า โอ้ โอ้รอดไหมเนี่ย โอ้ โอ้ย ให้เวลาเขาเหนื่อยหน่อยนะครับ โอเคครับ ให้ฟินเขาหายเหนื่อยหน่อย ทิมนะทิมไม่ใช่ฟินนะโอเคหน้าคล้ายๆกันเลยพวกตัวประกอบ <laughs> ด่าซะเสียเลยครับ เฮ้ยอะไรเนี่ยแขวนคอ เลือดเหลืองเหลืองเลยครับเลือดเหลืองเลย อัมพันเลยทีเดียวโอเค ถือดิวโดอยู่ในมือจะฟาดใครไง
Fine young soldiers, every one of them.
เจอ เฮ้ย
General Mahad, sir.
General ครับ ฐานหน้าใหม่อะไรประมาณนี้
Where's Dr. Serrano?
ดรสลาวอยู่ไหน
Earl Serrano,
สลาว
always the optimist.
ไปที่ออฟฟิศ เหรอ
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir.
เขา ยังมีเวลา ที่หยุดไม่ได้ครับ
There's still time.
We lost control!
ยังมีเวลา เราควบคุมมันไม่ได้ แล้ว
Now, for the love of Earth
เธอรักโลกนัก
and the sovereign colonies, we've got to do what's right.
เพื่อ โลก เราต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเว้ย
You love the Earth, son?
รักโลกไหม
Your mom and dad?
พ่อและแม่เธอเหรอ ครับท่าน
Yes, sir, of course.
แน่นอน
Good.
ดีมาก
Glad to hear that.
ฉันยินดีได้ยินอย่างยิ่ง เฮ้ย เอื้อ อ้าว ทีมกู เดทเลย ทำอะไรอ่ะ ลบข้อมูล เอ้ย มีรอยเลือด อะไรวะ อะไรเนี่ย อ้าว เอื้อ อ้าว ตายไปด้วย ค่ายนี้มันบ้าไปแล้ว ทหารแม่งก็บ้าเนี่ย นี่ทำอะไรอ่ะ ซูมเข้าไป Data Park ลบข้อมูลนะครับ ภาพซ่าจัง อะไรของมึงฮะ พี่น้อง ยุคของมนุษย์จบลงแล้ว New Horizon Lunar Colony 200 ปีต่อมา 200 ปีมาแล้วเหรอ นี่ 200 ปีแล้วเนี่ย แม่งโคตรไฮเทคเลยครับ
Playback message 34.
เล่นอี กรอบ
Isaac, I know you're there.
เมสเซจไอแซ คมีนั่น
Come on, pick up the phone.
อ๋อ นี่คือไอแซคนะครับ รับโทรศัพท์สิ โอเค
Look,
ฟังนะ
I just called to say
ที่แค่เธอบอกว่าฉันกำลังจะไป
I'm moving on.
ฉันจำเป็น
I have to.
แค่
Take care of yourself,
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ โอเค
okay?
มึงทิ้งรูปอะไร นี่อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เอา ทิ้งอีก นี่พระเอกจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อะไร อะไร ประตูเปิดได้ ผัดมาคัตเตอร์ <laughs> ผมบอกเฟิร์สทัชก็จริงครับ แต่เคยดูคนอื่นเขาเล่นมาบ้างนะครับ อ้าว ไอ้แซคไม่เห็น โอ้จะเหลืองแล้วเลือด
You Isaac Clarke?
Get the fuck off.
ใช่ไอ้แซคใช่ไหมบอกอีกนะ ตอบกูมา
Tim?
ใช่เขาแน่
Who the hell are you?
มึงเป็นใครกันเนี่ย
Lift him up. Up!
เอาเขาขึ้นมา ขึ้นมา
I don't have a lot of time, so I want to make this brief.
ไม่มี เวลามากหรอกนะ
I understand you're something of an expert on markers.
เกี่ยวกับ marker
You created one.
I didn't make shit.
เอ้ย กูไม่ได้ทำแม่ง
Your government made me.
And you destroyed two, which is why we're here.
ไอ้รัฐบาลพวกมึงก็ทำ มึงทำลายไปสองแต่ ยังเหลืออีก
Job for you.
No.
มึงทำให้พวกทำงานพวกเรา ไม่
I'm done with that.
กูกำลัง หาใครบางคนอยู่
You find somebody else for your suicide mission.
หาใครก็ได้ไม่ใช่กู
We did,
ภารกิจ นี้
before we lost contact with her.
เราดูการ เคลื่อนไหวเธอ
She's supposed to find you.
เธอน่าจะบอกแล้วนี่ แอลลี่
Where is she?
เธออยู่ไหน
What'd you do to her?
เธอทำอะไรกับเธอ
Where is she?
เธออยู่ไหน อ้าว
Unitologists have breached the inner concourse.
อันนี้แปลไม่ถูก จริงๆครับ
We can't hold them!
Run out of time, gotta go.
กัปตัน ต้องไป แล้ว
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
ฉันโทษไม่ได้ถ้าเกิดนายไม่ได้ช่วยฉัน ก็ร้องจังเลย โอเค โอเค ปล่อยกูดิ อ๋อ นี่ ไปกันเถอะ ให้ปืนอะไรกูมาเนี่ย นี่รูปเราอะแม่งหลอกกันตอนนี้อีก ปืนกากอะไรเนี่ยฮะ มึงให้อะไรกูมา กด Q เพื่อใช้ med pack นะครับ แล้วนี่คืออีหยังอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นเครื่องเล่นเสียงตะกี้นะ เฮ้ย นี่อะไรกัน เก็บหมดแล้ว อ๋อ เป็นเหมือนกระดาษอ่านนะครับ โอเคครับสำหรับตรงนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ คราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ See you again later. บ๊ายบายจุ๊บ yeah.